สวัสดีครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาไปชมผลการแข่งขันของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ สิบสอง เปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของจ่าฝูงเชลซี ไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมครับเลสเตอร์ประกอบไปด้วยแคสเปอร์ชไมเคิล อามาตี โซยุนคู จอห์นนี่ อีแวน ติโมธี คาสตาน วินเฟรด อินดีดี ซูมาเล่ มาร์ค ไอบาตัน ลุกแมน ฮาเวียบาน และเจมี่วาร์ดี้ ขณะที่เชลซีผู้เล่นประกอบไปด้วย เมนดี้ ชาโลบา เตียโกซินวา ลูดิเกอร์ ลิสเจมส์ กองเต้ จอร์จินโย เบนซิตเวล คาลัม ฮัตสัน โอดอย เมสัน เมาส์ ไคฮาแวก ไปดูจังหวะแรกของเกมนี้ครับ เชลซีวางบอลยาวออกมา เบนซิตเวลได้เข้าเขตโทษแล้วก็กดด้วยซ้ายครับ แต่ว่าชนคานออกไป โอ้โห เกือบยิงทีมเก่าครับจังหวะนี้ ดูภาพช้าครับ วางบอลยาวมาให้เบนซิตเวลจี้เข้าเขตโทษแล้วก็กดด้วยซ้าย แต่ว่าบอลแม่มันสูงไปนิดนึงครับ ไปชนคานออกไปครับ แล้วมาดูจังหวะต่อมาครับ ลูกเตะมุมเปิดมาหน้าประตูแล้วก็ลูดิเกอร์โขกครับเรียบร้อยครับ เชลซีออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแม่ตั้งแต่นาทีที่ สิบสี่ ครับ จังหวะแรกไม่ได้เบนซิตเวลมาเปิดลูกเตะมุมให้เพื่อนครับลูดิเกอร์โฉบเข้ามาโขกบอลย้อยเข้าเสาสองไปอย่างสวยงามครับ แม่จังหวะนี้ไม่ง่ายนะครับ ต้องกะจังหวะพอดีแล้วก็โขกเฉือนๆเข้าประตูไปครับ แล้วเชลซียังไม่ยอมผ่อนเกมบุกครับ จังหวะนี้บอลอยู่ที่กองเต้ครับ เลี้ยงจี้เข้ามาหน้าเขตโทษ ไม่มีใครเข้าแล้วก็กดด้วยซ้ายเข้าประตูไปเลยครับ โอ้โห มันจริงๆครับลูกนี้ เลี้ยงก็ได้สะเดาจริงๆครับ ดูภาพช้าครับ บอลอยู่ที่กองเต้เลี้ยงจี้เข้ามากองหลังไม่เข้านะครับ แล้วก็กดด้วยซ้ายเลยครับ บอลเสียบเสาแรกเข้าประตูไป นาทีที่ ยี่สิบแปด ครับ เชลซีนำห่าง สอง ประตูต่อศูนย์ จากอดีตนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้ครับ เอ็นโกโลกองเต้ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับ วางบอลยาวมาให้โอดอยครับ โอดอยเข้าไปในเขตโทษ เลี้ยงจี้เข้าไปแล้วก็ยังยึกยักคืนกลับมาให้ซิดเวล แล้วก็กดด้วยซ้ายครับ โอ้โห แต่ว่าแคสเปอร์ชไมเคิลยังเซฟไว้ได้ครับ แม่เกือบจะยิงทีมเก่าอีกคนแล้วครับ บอลวางยาวมาให้โอดอยครับ มองเหลือบมองเพื่อนแล้วก็คืนมากดด้วยซ้าย โอ้โห แคสเปอร์ชไมเคิลพุ่งปัดปลายมือครับ ยังเซฟช่วยทีมไว้ได้ครับ แล้วมาดูโอกาสของเลสเตอร์บ้างครับ บอลอยู่ที่หน้าประตูของเชลซี อามาตี้วิ่งมากดด้วยขวาครับ แต่โอ้โห พุ่งเซฟไว้ได้ครับ เมนดี้ แหม่ super save จริงๆครับ ลูกนี้พุ่งปัดปลายมือครับ เจ้าตัวก็คิดว่าเข้าแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหสติสตังของเมนดี้ยังดีครับ บินมาปัดข้ามคานออกไปเฉียดฉิวเลยครับ แหมถ้าเกิดลูกนี้เข้าก็จะเป็นอีกหนึ่งประตูที่สวยงามครับแต่ว่าเมนดี้ยังปัดออกไปแล้วก็มาดูจังหวะของเชลซีแทงออกมาให้ซีเยกครับซีเยกหลุดเข้าไปในเขตโทษแล้วก็ล็อกอีกหนึ่งจังหวะจ่ายให้ภูริสิทธิ์แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหปิดกล่องจนได้ครับเชลซีสามประตูต่อศูนย์ครับจากคริสเตียนภูริสิทธิ์ครับ ลูกนี้ล้มตัวกวาดลอดขาของแคสเปอร์ชไมเคิลเข้าประตูไปครับแล้วก็จบด้วยสกอร์นี้ครับเชลซีสามเลสเตอร์ศูนย์ครับเก็บเพิ่มเป็นยี่สิบเก้าคะแนนรั้งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นเลยครับสำหรับเชลซี ไปดูเกมที่วิลล่าพาร์คครับสตีเว่นเจอร์ราร์ดประเดิมคุมทีมแอสตันวิลล่าลงสนามเป็นเกมแรกครับพบกับไบรตัน ประตูแรกของเกมต้องรอถึงนาทีที่แปดสิบสี่ครับจังหวะสวนกลับของแอสตันวิลล่าครับบอลอยู่ที่แอชลีย์ยังแทงทะลุช่องให้ออลลี่วัตกินครับวัตกินเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วก็ตัดออกขวากดด้วยขวาหายไปเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับ แอสตันวิลล่าออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากออลลี่วัตกินครับลูกนี้แหมมันจริงๆครับแทงทะลุช่องมาโดยแอชลีย์ยังครับ วัตกินก็เลี้ยงจี้เขาเขตโทษแล้วก็ตัดออกขวาเหลือบมองเพื่อนแต่ไม่ให้ครับตัดสินใจยิงเองดีกว่าครับแหมลูกนี้ลูกถนัดของเขาเลยทีเดียว เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วตัดออกขวาปั่นโค้งโค้งบอลเสียบเสาเข้าประตูไปครับ บอลยังเป็นของแอสตันวิลล่าครับเปิดมาหน้าประตูแต่ว่ากองหลังสกัดไม่ดีครับเรียบร้อยเลยครับไทโรนมิงวิ่งมาซ้ำดาบสองเข้าประตูไปครับวิลล่าออกนำสองประตูต่อศูนย์ถัดมาแค่สี่นาทีเท่านั้นครับโอ้เป็นความผิดพลาดของกองหลังของไบรตันครับดูลูกนี้สกัดไม่ดีมิงเข้าวิ่งเข้ามาแปเข้าประตูไปเลยครับ บอลนี่เกือบจะแม่จะตั้งใจจะหยอดไปที่เสาสองแต่ว่ากองหลังสกัดไม่ดีแล้วก็จบเกมครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะไบรตันไปสองประตูต่อศูนย์สตีเว่นเจอร์ราร์ดประเดิมคุมเกมแรกก็คว้าสามแต้มเป็นที่เรียบร้อยครับ ดูลีลาของเจอร์ราร์ดครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ ทรู ไอ ดี